ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Copper Chinese Horo Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายในเรื่องของเส้นกราฟเลขฐาน 12 เลขฐาน 7 นะคะ ที่ทุกคนอาจจะเคยอ่านมาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูความเปรียบเทียบของการมาวิเคราะห์ในเรื่องของเส้นกราฟต่างๆนะคะ เราจะเริ่มทำความเข้าใจในเรื่องของเลขฐาน 7 นะคะ ก็จะเป็น 7 แถวหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดเดือนสิงหากันยาอะไรเงี้ยเขาก็จะนับเป็นเลข1ใหม่นะคะ ก็คือย้อนกลับมา จนถึงเลข5นะคะ เช่นเดียวกับตำแหน่งปีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งเดือนกับตำแหน่งปีเนี่ย ซึ่งจะเป็นทั้งหมด 12 เดือนกับ 12 ปีเนี่ย ก็จะตัดมาที่เลข8เป็นเลข1นะคะ และมาในส่วนเรื่องของผลบวกก็จะบวกลงมา แล้วก็จะดูกับกำลังของตัวเลขนะคะ ถ้าเป็นกำลังที่ดีนะคะ แล้วเกิดกับเรื่องอะไร อย่างแถวเนี้ยกำลังที่ดีเป็นเลข3 มีกำลังส่วนเรื่องของเพื่อนนะคะ ที่เป็นเหมือนญาติก็เหมือนกับว่ามีครอบครัวเป็นเหมือนเพื่อนนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของการดูรายละเอียดกับเรื่องของรูปดวงนะคะ อันนี้คือเลขฐาน 7 มาดูเลขฐาน 12 ก็คือจะบวกเพิ่มไปนะคะ เพื่อให้เต็มเมื่อบวกผลบวกออกมา เพื่อจะเน้นความชัดเจนมากขึ้นนะคะ อันนี้จะนำมาวิเคราะห์ดูกับดวงชะตาโดยทั่วไปได้นะคะสำหรับเลขฐาน 12 เลขฐาน 7 ดูได้ไหมดูได้นะคะสำหรับที่ในสูตรของโหราศาสตร์ไทยโบราณนะคะ ก็คือยังใช้เลขฐาน 7 แล้วก็ควบคู่กับทักษะวันเกิดนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของการดูโหราศาสตร์ไทยแบบโบราณ ถ้าดูเลขฐาน 12 จะเป็นโหราศาสตร์ไทยแบบประยุกต์นะคะ แต่ใช้ทักษะเข้าควบคู่ด้วยไหมใช้ได้นะคะ ทักษะควบคู่ก็คือคุณเกิดวันอะไรนะคะ ยังใช้ได้เช่นกัน แต่ลักษณะของการดูนี่จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของพื้นฐานดวงได้อย่างชัดเจนกว่านะคะ แต่ถามว่าตรงไหมก็คืออาจจะขัดในเรื่องของเดือนกับตำแหน่งปี ตรงนี้จะเต็มตำแหน่งเดือนกับตำแหน่งปี ส่วนตำแหน่งวันเนี่ย ถ้าเรามองจะเป็นลักษณะของดูแบบย่อลง คือย่อลงคือภาพลักษณ์เนี่ยของตำแหน่งวันเนี่ยความหมายหรือความสัมพันธ์เนี่ยมันจะค่อนข้างต่ำลงมามากกว่าตำแหน่งเดือนกับตำแหน่งปีนั่นเองนะคะสำหรับในการที่เรามาตั้งแถวดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้สักนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวมีภาพเล็กเดี๋ยวหาว่าไปเอามาอ่านแล้วมาพูดนะคะ กราฟเนี่ยโดยส่วนใหญ่ของกราฟชีวิตเนี่ยเขาจะดูแถวเต็มๆก็คือแถวรู7เดือนก็12ปีก็12ส่วนตำแหน่งวันเนี่ยก็ใช้7วันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของกราฟแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูภาพนิดนึง เนี่ยค่ะจะมีแค่7วันและนี่ก็นับ12เหมือนกันนะคะ ถามว่าความสัมพันธ์ของกราฟนั้นมีประโยชน์ในการดูไหมนะคะถ้าดูเป็นลักษณะของปีเราก็จะไล่1ขวบไปเรื่อยๆนะคะจนถึง อันนี้จะนับ น้อยกว่าก็คือไปที่7แล้วก็8ขวบมาที่ตำแหน่งนี้เลย8 9 10นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองถ้ากราฟไม่ครบเป็นลักษณะของ7วัน12เดือนแล้วก็12ปีเนี่ยก็จะเป็น24บวกอีก7นะคะ เมื่อเรา24บวก7เนี่ยเราก็จะได้ทั้งหมด31ปีนะคะ ก็จะมาต่อที่ อายุ32ที่ตำแหน่งวันเกิดอีกทีหนึ่งนะคะคือการนับย้อนเพื่อจะดู อายุในแต่ละปีที่จะเข้ามาถึงนะคะ มาดูในตำแหน่งเรื่องของเดือนนะคะ ของกราฟอันนี้นะคะที่เราไม่ครบนะคะมี7ก็จะกลายเป็นแค่31ปีพออายุ32เนี่ยก็จะมาอยู่ที่ตำแหน่งวันเกิดใหม่ ส่วนตำแหน่งเดือนสมมติว่าคุณเกิดเดือนมกรานะคะ เราก็จะมานับเดือนกุมภาว่าในรอบเดือนกุมภาคุณตกอะไรนะคะตกแถว นรกมนุษย์หรือว่าโลกมนุษย์นะคะ อันนี้สวรรค์ นรกสวรรค์มนุษย์นะคะ3โลกเราก็จะดูว่าถ้าตำแหน่งสวรรค์ก็คือความสำเร็จความโชคดีการได้รับอะไรดีๆมีโชคลาภมีโอกาสในชีวิตมีคนส่งเสริมนะคะเป็นเรื่องของวาสนา เมื่อเราไล่ตามตำแหน่งนี้มาเนี่ยเราดูตำแหน่งนี้นะคะถ้าเราอยู่ในตำแหน่งนรกแต่ว่าไม่ได้ต่ำมาก สุดท้ายก็คือตำแหน่งโอกาสก็คือคุณต้องบากบั่นนะคะคุณถึงจะประสบโอกาส มีคนให้การส่งเสริมให้โอกาสในชีวิตของคุณ ถึงแม้ที่จะมีศัตรูก็อาจจะบั่นทอนทำให้คุณน่ะ เสียโอกาสไปบ้างแต่คุณก็จะได้รับโอกาสที่ดีอันนี้คือการไล่กราฟอ่านเรื่องราวในชะตาชีวิตนะคะ มาในส่วนเรื่องของ ถามว่าพออายุ31ก็เข้ามาที่ตำแหน่งที่1นะคะก็จะแตกต่างกันกับถ้าเราวางทั้งหมด12แถว ถ้าเราวางทั้ง12แถวเนี่ย เราจะได้ครบอายุ36ปี นะคะ36ปีก็จะค่อนข้างที่จะชัดเจนมากขึ้นว่า36ปี แล้วก็มาขึ้นที่37มาที่นี่ก็จะตรงกับ การนับวงโคจรของชะตาชีวิต ของโหราศาสตร์โดยตรงนะคะว่า คุณตก ในช่วงอายุที่ผ่านมา จนครบรอบราศีแล้วคุณเป็นยังไงก็คือจะนับวนไป เริ่มต้นใหม่นะคะ ก็จะใช้ หลักการดู12ตำแหน่งนะคะ แต่ถ้าดูแบบนั้นก็จะได้31ตำแหน่งก็จะขึ้นที่อายุ32นะคะ และผลบวกหรือเลขกำลังต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะผลบวกก็คือตำแหน่งนี้นะคะก็จะหมายถึงว่า ถ้าถามมันก็จะดูว่าถ้าตรงกับเลข9ก็จะไปตรงกับแถวนี้นะคะ เรื่องคู่เมื่อตัวคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ถ้าเป็นลักษณะของการพยากรณ์จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเวลาทำงานเพราะว่า ตกตำแหน่งนี้เกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ แต่ถ้าในพื้นดวงก็จะตกเรื่องคู่นะคะ เรื่องคู่แล้วก็ตำแหน่งนี้อีกนะคะ มีโชคกับการมีคู่เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นที่รักของคนทั่วไปนะคะ ตัวคุณจะตก เรื่องนี้ในรอบปีนี้นะคะ อันนี้คือการนับย้อนในการวิเคราะห์ดวงนะคะ พอมาในส่วนเรื่องของฐานตัวล่างนะคะก็คือเลขกำลังกำลังคืออะไรคือความเข้มแข็งของ ตัวเลขนะคะอย่างเช่นแถวนี้ตกเลข9แปลว่าตัวคุณเนี่ย เกิดมาเป็นคนที่ชะตาชีวิตเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่ง ต่อสู้กับอุปสรรคไม่ว่าปัญหาอะไรเกิดขึ้นคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ดีโดยเฉพาะกำลังของตัวเลขนะคะมาตำแหน่งเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะตกเลข6เลข6ตัวนี้นะคะ มีเรื่องของค่าละค่าใช้จ่ายเยอะนะคะมีเหตุของการสูญเสียเงินกับ ค่าใช้จ่ายประจำเดือนประจำปีที่คุณวางแผนที่จะต้องจ่ายนะคะ ซึ่ง ถามว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องภายในบ้านหรือเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สมบัติภายในบ้านที่เป็นภาระคุณอาจจะชอบซื้อที่และผ่อนสะสมนะคะอันนั้นจะ เป็นการเรียงร้อยเรื่องราวของการมาวิเคราะห์ดวงนะคะก็จะชัดเจนมากขึ้นตัวเลขแถวกำลังจะบ่งบอกถึง ความเข้มแข็งว่าคุณจะสามารถทำ สิ่งเหล่านี้และสำเร็จตามเป้าหมายไหมอันนี้คือความหมายของเลขกำลัง แต่เลขตัวสุดท้ายที่เป็นผลบวกนะคะ จะบ่งบอกว่าความเข้มแข็งเลยนะคะว่า คุณตกเกี่ยวกับเรื่องอะไรและความสัมพันธ์เป็นเรื่องอะไร จนมาหา แถวสุดท้ายอีกทีหนึ่ง ความสัมพันธ์ของทุกแถวมีคุณค่านะคะสำหรับ ตัวเลขในการวางกราฟเป็นการสร้างกำลังใจในการว่าช่วงนี้ขาลงคุณต้องทำใจนะเดี๋ยวพอกราฟขาขึ้นคุณจะได้รับโอกาสนะคะ เป็นเคสการดูที่ให้ความรู้สึกสบายใจมากที่สุดนะคะ มาทำความเข้าใจตรงนี้อีกสักนิดหนึ่ง นะคะ เนี่ยตำแหน่งเดือนเมื่อกี้ดูกราฟกันไปเดือนเราก็จะไล่มาใหม่ เกิดเดือนไหนเดือนมกราจะเกิดอะไรขึ้นเดือนกุมภาจะเกิดอะไรขึ้นเดือนมีนาไล่ตามไปเรื่อยๆนับจาก เดือนเกิดไปตำแหน่ง1ตำแหน่งที่1ก็จะเป็นเดือนแรกนะคะในการไล่ก็จะรู้ว่าในรอบ12เดือนจะเกิดอะไรขึ้นในรอบปีนะคะนี่เป็นลักษณะของการดูแต่ละเดือน ส่วนตำแหน่งปีก็นับไปตามช่วงอายุไล่ไปเลยนะคะว่าพอคุณตกที่แถวปีตัวสุดท้ายก็ไปขึ้นที่แถววัน เริ่มต้นใหม่นะคะ นี่เป็นลักษณะของตัวแทนนะคะความหมายของกำลังนะคะ15เท่ากับ3 11เท่ากับ1 17เท่ากับ4นะคะ18เท่ากับ9 19เท่ากับ5นะคะไม่จะไล่เรียงร้อยไปนะคะ แล้วก็ มาดูในตำแหน่งนี้ต่อนะคะ เลข9ฐานอีกนิดนึงนะคะ เลข9ฐานเนี่ยเขาจะนับพื้นที่ภพเนี่ย ทั้งหมด35พื้นที่ก็คือเป็นภพนับอายุ35พอ36ก็จะขึ้นที่ตำแหน่งภพที่1ใหม่นะคะ ความหมายของแต่ละแถวในการค้นหาเลขมาจากอะไรบ้าง แถวที่1นะคะ วันเกิดแถวที่2เดือนเกิดนะคะอันนี้ตามปฏิทินไทยนะคะเดือนเกิดแถวที่3ปีเกิดแถวที่4ก็คือผลบวกของแถวที่1ถึงแถวที่3นะคะแถวที่5ผลบวกของแถวที่4แล้วลบออกด้วย7นะคะ ไม่ให้เกิน7นะคะแล้วก็เป็นตัวเลขมาวางที่แถวที่5ส่วนแถวที่6มาจากแถวที่5คูณด้วย2นะคะ แล้วก็ลบออกด้วย7จนกว่าจะได้ค่าน้อยกว่า7หรือเท่ากับ7ส่วนแถวที่7ก็จะเป็นจากแถวที่6นะคะคูณด้วย2เช่นเดียวกันกับแถวที่6นะคะแล้วก็ลบออกด้วย7หรือให้น้อยกว่า7แถวที่8เนี่ยก็จะดูเลขตัวแรกของแถวที่5นะคะ แล้วไปดู ในแถวที่7ว่า เลขตัวแรกของแถวที่5อยู่ในตำแหน่งไหนของแถวที่7แล้ว วางต่อเนื่องเรียงต่อเป็นแนว มากแนวแถวทางไปด้านทางด้านขวามือนะคะ ส่วนแถวที่9ก็ใช้ตัวเลขตัวสุดท้ายของแถวที่5นะคะ มาบวกตัวสุดท้ายของแถวที่8นะคะ แล้วลบออกด้วย7ดูว่าค่าให้น้อยกว่า7หรือเท่ากับ7และนำไปวางเรียงจากแถวทางด้านขวามือไปทางด้านซ้ายมือนะคะ อันนี้คือการวางตัวเลขทั้งหมดเลข7ตัว9ฐานนะคะ เมื่อเราวางตำแหน่งแล้วเรา ก็จะรู้ว่า แต่ละแถวเป็นตัวเลขอะไรแล้วดูว่าเลือกสมมติ เรื่องราวแถวที่1กับแถวที่5ตรงกัน เราก็จะบ่งบอกว่าเหตุเพราะตัวเรา มาจากเรื่องอะไรแล้วก็ ไล่เรียงร้อยเรื่องราวก็จะทำความเข้าใจว่าในรอบปีนี้ถ้าเราตกตัวแรกนะคะอายุ ที่36ปีเราจะเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ ตามเลขฐาน7เลข7ตัว9ฐานนะคะเมื่อเราวางเลขทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่าภพปีนี้เราจะเจอกับเรื่องราวอะไรเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้น ตามต่อมาดูในส่วน เรื่องของ ความเข้าใจตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ว่า เราได้พื้นว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะอย่างตัวแรกอัตตะแปลว่าอะไรนะคะในนี้ก็จะเขียนไว้หมดนะคะว่าปิตาก็คือบิดานะคะ มาตาก็ผู้หญิงนะคะโภคาก็คือทรัพย์สินสมบัตินะคะ มัชฌิมาก็คือคุณงามความดีความพอดีนะคะแล้วก็เพศตรงข้ามนะคะ นะแล้วก็มาตนุกดุมภาเกี่ยวกับ12ภพในดวงนะคะแล้วก็มาเพิ่มที่เรื่องฤกษ์นะคะเพราะส่วนใหญ่ตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทานังปิตาโภคาอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฤกษ์ของจันทร์นะคะ แล้วก็จะมีเนี่ย สิทธิโชคโภคทรัพย์จุดพวกนี้จะเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับฤกษ์ของดาวจันทร์นะคะซึ่งถามว่ามาประกอบในการดูเลขฐานและมีความแม่นไหมมีนะคะเพราะใช้กันได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าถ้าเราตรงกับเรื่องนี้ปีนี้จะได้โภคทรัพย์เป็นทางด้านอะไร ก็จะเป็นการดู อีกแง่มุมหนึ่งซึ่งก็มีความตรงนะคะสำหรับในศาสตร์ของตัวเลขก็ถือว่า เป็นศาสตร์ที่ตรงในด้านของตัวเลขนะคะแต่ทางช่องเนี่ย จะชอบเลขฐาน12ที่สุดเพราะมันจะเข้าง่ายหรือเข้าประยุกต์กับ โหราศาสตร์ไทยที่ทางช่องนำเสนอนะคะถามว่า หลักการเนี่ย ที่พูดมาตรงไหม ตรงในแง่มุมของการที่คนสนใจในเรื่องของตัวเลขเพราะการดูกราฟนะคะมันจะไม่ได้สร้างความกดดันอะไรมากหลายคนมีความชอบในเรื่องของการดูกราฟเพราะมันดูแล้วเหมือนกับ เข้าใจว่าช่วงชีวิตช่วงนี้เราขาขึ้นช่วงชีวิตช่วงนี้เราขาลงสามารถปรับตามสถานการณ์ตามเส้นการลงนะปีนี้ทำใจเดี๋ยวปีหน้าพอกราฟขึ้นชีวิตเราก็ดีขึ้นมันเป็นการดูแบบสบายๆไม่ซีเรียสมากแต่สำหรับการดูดวงจริงๆ ให้ความรู้สึกว่าอาจจะกดดันในความรู้สึกของคนแต่การดูดวงจริงๆถ้าคุณมองคุณก็จะรู้ว่า ตอนนี้นะคุณตกเรื่องนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณตรงจุดนี้และดาวดวงนี้เข้ามาทับในดวงของคุณ คุณจะต้องแก้ไขสถานการณ์ยังไงเหมือนกับ เรื่องมาต้องสร้างปัญญาในการแก้ไขและแก้ไขปัญหาออกมาให้ดีที่สุด เพื่อปัญหาจะไม่ได้ซับซ้อนแล้วก็มาสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นในอนาคตนะคะในเรื่องของโหราศาสตร์ในเรื่องของการดูดวงดาวว่าแต่ละดวงดาวเนี่ยมีการโคจรที่เปลี่ยนแปลงไปอย่าง ถ้า ดาวราหูย้ายหลายคนจะมีความตื่นกลัวหรือหวั่นวิตกนะคะ หรือดาวพฤหัสย้ายซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยจะเป็นดาวเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์โอกาสโชคดีถ้าดาวราหูก็เหมือนกับว่าจะมีเคราะห์หรืออะไรไม่ดีแต่บางคนดาวราหูดีบางทีต้องอัญเชิญราหูถามว่าราหูเนี่ยจริงๆแล้วเป็นดาวดีหรือไม่ดี ที่ดี คือ อาชีพทางอีกแง่มุมหนึ่งเป็นอาชีพที่ให้โอกาส ใน ทางร่มนะคะแล้วแต่โอกาสแล้วก็ดวงชะตาเขาบางคนราหูเขาเด่นและเขาได้รับโชคจากราหูเพราะเขามีราหูในพื้นที่หรือภพที่ดีส่งกับดวงของเขา แต่ละคนมีดาวประจำตัวซึ่งเป็นดาวลักษณะของตัวเองเป็นดาวช่วงวัยของตัวเอง เป็นดาวที่ ดีในดวง อันนี้ต้องแยกไปทีละจุด ถ้าดาวดีในช่วงอายุก็หมายความว่าในช่วงอายุเนี้ยคุณจะได้รับผลที่ดีจากดาวดวงนี้ แต่ดาวดวงนี้จะเป็นยังไงในพื้นดวงนั้นอีกเรื่องหนึ่งคืออาจจะมีโชคแต่อาจจะต้องสูญเสียไปบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ อย่างถ้าสมมุติว่า เป็นดาวที่ดีในพื้นดวงแต่ในช่วงอายุนี้ไม่ดี ก็อาจจะกัน โชคมาให้คุณได้อย่างไม่เต็มที่หรือได้รับโอกาสมาไม่เต็มที่นะคะ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ประกอบกันแต่ มันจะต้องพยายามทำ และสะสมให้กับตัวเองคืออย่างเช่นการสะสมในเรื่องของการทำบุญสะสมในส่วนของการ สร้าง connection ก็คือการศึกษาความรู้เพิ่ม เติมจากสิ่งที่เป็นอยู่แล้วก็มีการพัฒนามากขึ้นคุณก็จะได้รับโอกาสและสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณและในส่วนสุดท้ายคือการทำอะไรแล้วมีความรู้สึกว่าได้ทำในสิ่งที่เรารักนะคะ ดวงคือข้อกำหนดว่าชีวิตของคุณจะต้องทำอาชีพอะไรนะคะ แต่คุณจะทำด้วยใจรักหรือไม่รักอันนั้นอีกเรื่องนึงบางคน เหมาะที่จะทำธุรกิจและร่ำรวยแต่เขาชอบศิลปะดวงเขาไม่ได้ทำอาชีพศิลปะ แต่จะมีช่วงระยะเวลาในช่วงวัยที่เขาสามารถที่จะได้ไปเรียนรู้ในศิลปะในสิ่งที่เขารักได้ มันเป็นเรื่องของกาลเวลาและก็ช่วงเวลานะคะที่จะได้รับโอกาสเหล่านั้นนะคะก็ขอให้เป็นกำลังใจและก็เป็นแง่คิดในการเข้าใจในเรื่องของกราฟต่างๆเรื่องของดวง อยากให้ ฟังซ้ำและคุณก็จะได้เข้าใจความหมายของตัวเลขต่างๆที่ทางช่องนำเสนอไปไม่ว่าศาสตร์ทางด้านไหนจะพยายาม นำมานำเสนอนะคะให้เป็นข้อคิดเดี๋ยวจะไลฟ์สดนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ติดต่อคุยส่วนตัวได้แล้วเดี๋ยวจะ พูดคุยวิเคราะห์ดวงให้ฟังนะคะจะได้รู้ว่าทางช่องเนี่ยหรือตัวอาจารย์เองสามารถดูดวงได้จริงไหม นะคะเพราะช่วงนี้จะติดทำคลิปและจะทำคลิปเกี่ยวกับให้ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์หลากหลายไปก่อนนะคะจนกว่า นำเสนอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเริ่ม ไลฟ์สดนะคะแล้วก็พูดคุยกันก็น่าจะเร็วๆนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Copper Chinese Holo Channel ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยสามารถไปติดตามในเพจนะคะ Holo Series ส่วน Secret Number จะเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะคะแล้วก็ Copper Chinese Holo จะเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงจีน เคยมีคนถามนะคะว่าทำไมใช้ชื่อช่องว่า Copper Chinese Holo นะคะเพราะตอนแรกเนี่ยทางช่องจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการดูคู่รักนะคะ คู่ธุรกิจ นะคะ คู่ดวงคู่ดวงคืออะไรคือคู่ช่วงอายุ กับพื้นดวงที่คุณจะได้ทำงานในสิ่งที่คุณรักนะคะ อันนี้จะเป็นเคสที่กำลังจะเริ่มทำเพราะสุดท้ายในชีวิตของคนเราเราจะต้องเข้าใจตัวเองแล้วอยู่กับตัวเองให้ได้นะคะในการที่ จะมีชีวิตไม่ว่าเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นคุณจะต้องทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นและคุณ ปรับแก้ไขปัญหากับตัวเองได้นะคะปัญหาไม่ว่าจะเรื่องโรคซึมเศร้ามาจากความคิดที่ ทำตัวเองไม่สามารถหลุดจากตรงนั้น ถ้าทำตัวเองหลุดออกจากตรงนั้นคือการเข้าใจตัวเองแล้วรู้ว่า เราสมควรที่จะทำอะไรจิตเราจะไม่ตกและก็จะอยู่กับตัวเองได้และทำสิ่งเหล่านั้นให้ประสบความสำเร็จได้นะคะขอเป็นกำลังใจแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะกับเรื่องต่างๆไม่ว่าเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นมามันเป็นเหมือนกับ ลมมันพัด สึนามิมานะคะบางคนก็ ยังเหลือซากที่จะ กลับมาพัฒนาได้บางคนซากก็คือต้อง ทิ้งและเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมีการเริ่มต้น สูงสุดแล้วก็กลับไปลงเหมือนเส้นกราฟแต่ชีวิตของคนเรา คงไม่ได้ลงไปแบบนั้น เพราะว่าเราจะต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเราเสมอนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนฝ่าวิกฤตการณ์ปัญหาต่างๆออกไปได้ดีสวัสดีค่ะ